คือได้หนูตัวใหญ่แท้มื้อนี่
ถืกมอง
ถืกมอง หนูเข้าอยู่ในมอง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาอ่อมหนูนำกันนะคะ มื้อนี้คุณตาลาวก็ได้หนูมาตัวบักใหญ่ ซอยหยังเรียบร้อยแล้ว มาทีนี้เฮาก็จะมาซอยคุณตาเฮ็ดกันนะคะ เอาตะไคร้ขึ้นมา ซอยซอยซอย ใส่ลงไป ต่อไป ต่อไปเฮาก็สิใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไป ตำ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  ตำเสร็จแล้ว บัดทีนี้เฮาก็สิเอาใส่ไปในหม้อ ใส่ไปในหม้อ บัดทีนี้เฮาก็สิคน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  คนแล้วก็คนคนคน อ่ะ โชว์ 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 โชว์อีก อ่ะ คนอีกบัดนี้ บัดทีนี้เนาะ เฮาก็สิปรุงเพิ่มอีก อย่าลืมใส่อาอิโนโมโตะลงไป เฮาก็ใส่อาอิโนโมโตะลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จแล้วแม่นบ่ เฮาก็สิไปตั้งเตา ตั้งเตาถ่าน เตาถ่านที่เฮาตั้งไว้ ตั้งไว้ เฮาก็ย่างไป ย่างไป นั่งคน คน คน แล้วก็คน เอา บัดนี้คนไป คนไปเรื่อยๆ บัดนี้คน คน แล้วก็คนอยู่นั่นน่ะ คน คนมันสิไหม้ คันบ่คนมันก็สิไหม้แม่นบ่ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ปลาแดก ปลาร้า คุณยายนะ เฮาก็สิคน คนปลาร้าใส่ลงไป ใส่ลงไป บัดทีนี้แล้วแม่นบ่ เฮาก็สิคนอีก คนอยู่นั่นน่ะ คน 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 ถ้าบ่คนก็ไหม้ <laughs> บัดทีนี้เฮาก็สิใส่น้ำลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไป คันบ่ใส่ลงไปมันก็สิไหม้ มันสิไหม้ดาก เพราะมันบ่มีน้ำ ใส่น้ำเปล่าลงไป บัดทีนี้เฮาก็ไปเก็บผักมาแล้วเด้อบัดนี้ เก็บผักไส้ ผักไส้เป็นผักที่ขมคักเลย หนูบ่ชอบแฮงผักไส้นี่มันขมขม ต่อไป เฮ็ดผักไส้เสร็จใส่ในหม้อ เอาผักลงไปเบิดเลย บัดนี้ก็ตัก บัดนี้ตักใส่ถ้วย บัดนี้ก็ไปกิน บัดนี้
มามื้อนี้เฮาก็จะมากินข้าวกันนะคะ มื้อนี้กินข้าวกับหยังแน่ตา
กินข้าวอ่อมหนู
เอ้ ฟิตทูนะคะทุกคน
ฟิตทู
<laughs> ฟิตทู เอา สดด้วยนี่แซ่บบ่ ชิมกันนะ
อ๋อ แซ่บ
อ้าว ขม <laughs> ขมปี๋ๆ เลย
อันนี้ก็ข้าวหลามเด้อนี่
<laughs> คุณยายเฮ็ด
คุณยายเฮ็ดกิน
เดี๋ยวจิ้มข้าวหลามมา มันแซ่บมากเลยอะ มีความหวานนิดนึง หวาน
เอา ก็ยังว่าน้ำบานข้าวหลามเพื่อสุขภาพ
อ๋อ สำหรับคนไม่ชอบกินหวาน <laughs>
ข้าวหลามเพื่อสุขภาพ เบาหวานบ่เป็น ถ้าอยู่บ่เฮ็ดแบบลาวๆบ่ใส่หยัง สมัยตะกี้พ่อกับแม่เฮ็ดจังซั่นล่ะบ่มีแบบนี้
อืม
ให้เขาเส้นบังแล้วก็เผาสุกินเลย ลูกเต้าผู้ละบังละบังแล่นอ้อมทางหนทางมัน
นอนกุ๊บ
ไอ้กินข้าวหลามแซ่บว่าสันตะกี้ ให้เขาใส่ข้าวหลามใส่บังไทยซื้อ มา